ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนภูริศแผ่นศิลา รายชื่อนักกีฬาทีมมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี หมายเลข 11ณัฐพลสมสะอาด หมายเลข 8พงศักดาจันทิสา นักกีฬาสำรองหมายเลข 12ปราการอ่อนแทง ผู้จัดการทีมดร.ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง ผู้ฝึกสอนอาจารย์อำนวยจันทมนตรี ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอาจารย์สุเทพสายที
ผู้ตัดสิน สุเทพถมบางลี่ ผู้ช่วยผู้ตัดสินว่าที่ร้อยโทบรรจงพลพันธ์ ผู้ตัดสินกำกับเส้นวชิระสุขเอี่ยม นายภพสายบุญเกิดกรรมการประจำสนามสมพงษ์เกลี้ยงพร้อม สัมผัสมือ
ครับวัน final game final match ครับนัดชิงชนะเลิศครับ ระหว่างสโมสรแพทการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ เจ้าแบงค์หัวระเบิดครับเด็กจากจังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็เจ้าเอ็ม หรือเรียกว่าเจ้าตีบนะครับตีบท่าเรือชื่อก็ สีลวงอะไรเนี่ยครับสักอย่าง <laughs> การเดชาลุงน้ำมือนี้ครับ ถูกต้องครับวันนี้คือนัดชิงชนะเลิศแล้วนะครับปะทะกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นนักกีฬาตะกร้อดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับ อดีตนักเรียนไทยด้วยนะครับหมายเลข11นะครับ นักเรียนไทยอาเซียนนะครับ ของทีมม.กรุงเทพธนบุรีครับเจ้าต้นนะครับ เจ้า นะครับที่ นายภพสายบุญเกิดครับ เรียกว่าเป็นผู้กำกับเส้นนะครับในวันนี้ครับ ทุ่งสีทองทองเยี่ยมครับผม นี่คือนัดชิงชนะเลิศครับใครชนะได้แชมป์ใครแพ้ก็ได้รองแชมป์ครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับตะกร้อถ้วยมวก.ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 4 ประจำปี 2561 วันนี้เป็นตะกร้อคู่ชายนัดชิงชนะเลิศในวันที่ 9 ณ ศูนย์ค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราครับ
เรื่องผู้ชายระหว่าง
โซโซเอ็มน้องรัก
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีกับพัฒ
ครับผม ตอนจะชิมมา
คู่ที่หนึ่งกรุงเทพธนบุรีส่งอินชาครับ
ครับจะเป็นม.กรุงเทพธนบุรีครับจะได้เสิร์ฟก่อนครับในเกมที่1ครับเซตแรกครับ เรียกกันว่านัดที่แล้วครับพลิกล็อกครับเอาชนะทีมกองมาได้ครับสำหรับทีม
ขอเตรียมพร้อม
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับความอูชัยภูมิกับนัดขอนแก่นมาได้
เริ่ม 0-0
0-0 ครับเริ่มเซตที่1ขออนุญาตแชร์ได้ไหมครับ ได้ครับจัดไปครับลูกเสิร์ฟของน้องต้นครับเสิร์ฟผิดตัวครับ โอ้โห นักเรียนไทยอาเซียนครับแล้วก็ จากโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีนะหมายเลข11
0-1
0-1ครับลูกเสิร์ฟของน้องเอ็มครับ ฝั่งนู้นเอ็มธนบุรีครับเจ้าตีบครับชงขึ้นมาแบงค์หัวระเบิดครับเตะเรียบร้อยครับ2-0ครับตอนนี้แต้มการท่าเรือนำไปแล้ว คู่ชิงชนะเลิศในวันนี้ครับ
0-2
0-2ครับลูกเสิร์ฟของเจ้า ต้นลูกนี้เปิดได้อยู่เอ็มท่าเรือชงขึ้นมาลูกนี้เตะหายครับแบงค์หัวระเบิดครับโอ้โหอันนี้รุดสีสันครับ ทับหลวงจาก ตากำลังชมอยู่ครับบุญเด็กมโนยานะขอบคุณมากครับขอ1ไลค์1แชร์นะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ
3-0
3-0ครับลูกเสิร์ฟของอนิรุตศรีสันครับเจ้าแบงค์หัวระเบิดเสิร์ฟไปลูกนี้ยังเปิดได้อยู่ ชงขึ้นมาครับลูกนี้น้องเอ็มมาที่น้องต้นเตะทิศบล็อกออกไปโอ้โหเจ้าตีพยายามจะไปบล็อกครับ ทักทายน้องเวทานนท์ครับผมทักทายครับขอ1ไลค์1แชร์ครับนัดชิงชนะเลิศ
3-1
3-1ครับลูกเสิร์ฟของเจ้า เอ็มท่าเรือไปลูกนี้ยังได้อยู่ชงขึ้นมาน้องต้นโอ้เกี่ยวได้ไม่ทันครับจังหวะนี้ครับพยายามจะงัดด้วยหลังเท้าครับของเจ้าแบงค์หัวระเบิดครับหรือว่าอนิรุตศรีสันครับ เชียร์ตั้มศรีเกตครับผมอ๋อน้องตั้มศรีเกตเออใช่ผมก็เรียกว่าน้องต้น ใช่ใช่ครับน้องตั้มครับน้องตั้ม
3-2
3-2ครับลูกเสิร์ฟของ อนิรุตศรีสันส่งไปลูกนี้
ไม่เป็นได้แต้ม
ท่าเรือแชมป์100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับธนทรัพย์ฉิมมัน ก็ต้องคอยดูครับไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ